Let's go. 鏡の中微笑んで Start my day それだけで今日が変わるよ。
สวัสดีค่ะ
It's my role.
สำหรับยี่ห้อ CANMAKE นะคะ ก็จะเป็นยี่ห้อ Drugstore ของญี่ปุ่นนะคะ
人に映った
ก็จะเป็นแพ็กเกจน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก สำหรับในเมือง (Thai) นะคะ ก็จะ มีเคาน์เตอร์อยู่ในห้าง แล้วก็ที่เห็นเยอะๆ ก็คือในวัตสันสาขาใหญ่ๆนะคะ มาดูตัวแรกกัน อันนี้เพิ่งสอยมาใหม่เลยนะคะ ก็เห็นรีวิวของสาวจีน สาวญี่ปุ่น แล้วก็น่าลองก็เลยไปปาดเล่นที่เคาน์เตอร์ แล้วก็สอยมานั่นก็คือ Five Effect Foundation นะคะ มันคือเนื้อครีม Foundation ที่จะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นแป้ง ตอนที่เราไปลองเนี่ยที่เคาน์เตอร์นะ บี เอ เขาบอกว่าเป็นแป้งผสมรองพื้น
鏡の中微笑んで Start my day それだけで今日が変 わるよ。
เท่าที่ดูรีวิวนะคะ Five Effect เนี่ย
It's my role.
เอฟเฟกต์อะไรบ้าง <laughs> ทำเป็นมอง จริงๆภาษาญี่ปุ่นเต็มเลย ไม่ได้อ่านออกสักตัว เอางี้ เอาที่อ่านรีวิวมาแล้วกัน มีครีมบำรุง เขาบอกอย่างนั้นนะ มีครีมบำรุง มี ยู วี Protection ก็คือ เอส พี เอฟ สามสิบเอ็ด พี เอ บวกบวก แล้วก็ เป็นเบส เป็นรองพื้น แล้วก็สุดท้ายก็คือเปลี่ยนตัวเองทุกอย่างเป็น finish powder ก็คือเปลี่ยนเป็นเนื้อแป้งนั่นเองนะคะ มาดูแพ็กเกจกันนะคะ ทำมาเป็นเนียนว่าเหมือนแกะใหม่จริงๆใช้แล้วนะ แต่ให้อยากอยากให้ดูกล่องแค่นั้นเอง ก็จะเป็น กุ๊กกิ๊กวิบวับแบบนี้นะคะ แล้วก็กดเปิดปั๊บขึ้นมา มีกระจก มีพับ พับแน่นนุ่มเหมาะกับการปาดเนื้อครีมนะคะ แล้วก็ เปิดอย่างนี้ อ่า มันเปื้อนแล้วแหละ เพราะเราใช้แล้ว จะเห็นว่าอันเนี้ยคือเบอร์ศูนย์หนึ่งแล้วนะ ขาวสุดแล้วที่มีอยู่ แต่เทียบกับผิวเรา มันจะ drop ลงไปนิดนึง เพราะฉะนั้น เราต้องใช้แต่น้อย ไม่งั้นสีหน้าจะหมอง แต่ที่ชอบที่ซื้อมาเพราะอะไร เพราะว่า ในกรณีที่รีบจัด ไม่มีเวลา แต่งหน้าในรถ มันสามารถทำให้เราย่นเวลาในการแต่งหน้าได้ก็คือปาดลง อ่ะ ลองเลย เนื้อจะเป็นเนื้อครีมแบบนี้นะคะ ปาดลงปึ๊ด เกลี่ยนิดหน่อย เนี่ย มันก็จะแห้งเป็นเนื้อแป้งไปเลยค่ะ แล้วเราลองมาแล้วเนี่ยนะ มันไม่เป็นคราบ ดีตรงนี้ ไม่เป็นคราบเลย ไม่ ไม่ว่าจะเหงื่อออกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค ผ่าน ผ่าน ตัวนี้ข้อควรระวังมีไหม มีค่ะ สำหรับคนที่หน้ามันจัดๆ เอ่อ ตัวนี้เวลาใช้แล้วหน้ามันจะดูโกลนะคะ มันจะดูวิ้งวิ้ง dewy dewy นิดหน่อย ทั้งๆที่มันไม่มีวิ้งนะ แล้วก็ เนื้อปกปิดค่อนข้าง ปานกลางถึงหนาเลยแหละ สำหรับยังไงดีอะยิ่งถ้าเราลงหนามันก็ยิ่งปกปิดอะค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ผิวตันง่ายต้องล้างให้สะอาดมากๆ แต่ข้อดีที่สุดในโลกหล้าของมันก็คือมันย่นเวลาโคตรๆในการแต่งหน้าก็คือแต่งในรถแต่งยังไงก็ไม่รู้แหละได้อะหมดอะปาดปาดปุ๊บเดียวมันก็กลายเป็นเนื้อแป้งนะคะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ สำหรับราคาตัวนี้เราซื้อมาหกร้อยกว่าบาท ตัวที่สอง ตัวที่สองอันนี้ปลื้ม ปลื้ม ปลื้มจิต ปลื้มใจอยู่แล้ว เพราะว่า <laughs> เคยซื้อมาแล้ว มันคือลิปสติก MELTY Nude Lip แอบเอาไว้ไว้อยู่ในแพ็กเกจให้ดูใหม่อีกแล้ว จริงๆใช้แล้ว ซื้อมาก็ใช้เลย ของเราอันนี้เป็นเบอร์ศูนย์สามนะคะ เป็นสีนูดชมพู ชอบยี่ห้อนี้เพราะอะไร เพราะว่ามันกลบสีปากเราได้มิดมากๆ แล้วก็ เอ่อ เป็นลิปเนื้อ matte ที่ไม่ matte เก็ตปะ เนื้อ matte ที่มันยังดูชุ่มๆอยู่อะค่ะ แล้วก็ เอ่อ ติดทนระดับหนึ่ง สำหรับลิปนูด อืม เลยชอบ เดี๋ยวท้ายดูเลย อันนี้สีศูนย์สามนะคะ นี่คือสีปากจริงๆของเราเลย ลงลิปมันไว้เฉยๆ เวลาใช้ลิปนูดยี่ห้ออื่นแล้วมันไม่ค่อยกลบสีเท่าไหร่ เดี๋ยวจะทายดูเลย
思い出に溶けてゆくから No more cry I'm gonna have a good time walking in the sunlight.
นี่เสร็จแล้ว นูดได้ใจมาก เอ่อกลบสีปากได้มิดมาก ปลาบปลื้มสุดๆ ต้องไปหาอีกสีหนึ่งให้เจอ แล้วจะมารีวิวอีกนะคะ ชอบ love โอเค มาดูตัวสุดท้ายนะคะ ที่จะมารีวิววันนี้ก็คือตัวไฮไลท์ เอ่อ คือจริงๆอ่ะ มันจะมี ปลอกสวมอยู่ แล้วมันจะมีชื่อสีอยู่ ซึ่ง จำได้คลับคล้ายคลับคาว่ามันมิลกี้อะไรสักอย่าง ลองไปดูที่เคาน์เตอร์นะคะ เอ่อ ตัวนี้เราเอามา ไฮไลท์ที่เปลือกตากับสันจมูก แต่ส่วนมากเป็นสันจมูก เพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยมีดั้งเท่าไหร่ <laughs> ก็ เนื้อมันจะเป็น เป็นเนื้อ shimmer ละเอียด เหมาะกับการไฮไลท์สันจมูกมากๆเลย แล้วก็ขนาดเล็ก แพ็กเกจแบบนี้พกง่ายมากนะคะ ตัวนี้ใช้มาสองอันแหละ ชอบมาก ก็ราคา ราคา เป็นคนไม่ค่อยจำราคา ต้องขอโทษจริงๆค่ะ เพราะว่าเวลาไปซื้อของอ่ะ จะชอบซื้ออะไรมาหลายๆอย่าง แล้วก็จะทำเป็นจำไม่ได้ ไม่ค่อยดูบิล คือตอน ตอนซื้ออะดูนะ ดูเพื่อจะแบบโอเคมันโอเคไหม แต่พอซื้อมาแล้วเนี่ย พอจะมาทำรีวิวทีแล้วก็จะนึกไม่ออก เพราะว่าอยากจะแบบ ไม่อยากรู้สึกผิดมากในการซื้อของทีละเยอะๆ ทั้งๆที่มีของในสต็อกเยอะแล้วแต่
あの花のようにいたい
โอเค ทุกอย่างนะคะ ควรจะไปลองที่เคาน์เตอร์ก่อน เพราะว่าของทุกอย่างมันไม่ได้เหมาะกับทุกคน อันนี้คือเป็นแนวทางในการแบบ ดึงออกมาว่าอันไหนน่าเล่นบ้าง เอาไว้เจอกันรีวิวหน้านะคะ ไปกันละค่ะ